สวัสดีครับ นี่พามาชมบรรยากาศ ตอน6 โมงกว่าแล้วยังมืดอยู่เลย นี่นะฮะที่ดักหนูไว้เมื่อวาน เดี๋ยวเรามาละหนูกัน มากับทีมงาน ชาเขียว นี่ชาเขียว ชาดำทีมงานเรา ไปครับ ไปดูหนูกัน ดูซิว่าจะหมานไหมวันนี้ นี่เลย หมายนี้เลย ไปครับไปดูหลังแรกกัน ดูซิจะหมานไหมว้าสงสัยจะไม่มีตัว นี่นะฮะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยโอ้ยหลังนี้ก็เหมือนกัน ยังอยู่คือเก่า สวัสดีฮะ มาดูฮะหนู แต้มแรกมาฮะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย มาแล้วครับนี่ฮะโอ้ใหญ่มาก แต้มแรกครับเบ้อเริ่มเลยยังใหญ่ ตัวนี้ยังใหญ่ ใหญ่มากครับเบ้อเริ่มเลยหมานหมานครับ วันนี้หมานหมานใหญ่มาก ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก ไปฮะ ไปดูหนูกัน ดูหลัง โอ้ยังอยู่เหมือนเดิม ใส่จะไม่มีตัว รูสวยซะด้วย ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อที่โอ้ยหลังนี้ก็ยังไม่มีตัว แต่จะหมดตัว ไม่เข้าเลยฮะยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ไปครับ ดูหลังต่อไป อ้าวหลังนี้มีอาการครับ มีอาการ โอ้โห ยังใหญ่ โอ้ยเบิ่มเลย ติดขารูเลย โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ เริ่มเทิมเลย นี่ฮะ ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง ใหญ่จริง โอ้สุดยอด ตัวนี้สุดยอด หนึ่งแต้ม ตัวเบิ่มเลย ได้หนึ่งแต้มวันนี้ ใหญ่อยู่นะ นี่เห็นมือไหม เบิ่มเลย